สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมช่อง SHIPPER CAPTAIN จะมาเข้าดาว วันปีใหม่กันนะครับผม เหลืออีกประมาณแป๊บนึงนะฮะ
และต่อไปครับขอเรียนเชิญคุณโชติวัฒน์รัตนแสงสวงครับ
เดี๋ยวรอนะฮะ รอแป๊บนึง
Operator of Thai Experience ครับ
เหลืออีกประมาณ
และอีกหนึ่งท่านนะครับ
ใกล้แล้วลูก
ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ยิงแล้วครับ
เหลือ1 นาทีครับ เหลือ1 นาทีนะคะ
ใกล้ ถึงแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาเคาน์ดาวน์กัน
เดี๋ยว เรามีพลุเตรียมมาแล้วครับ นี่พลุผม
ทุกคนครับเราเหลือเวลาอีกไม่ถึง2 นาทีแล้ว
แล้วผู้ไออ่ะ
เฮ้ยเหลือเวลาไม่ถึง2 นาทีแล้วครับผม
ใครมีไฟใครมีกระบองชูขึ้นมาเลยนะครับ
แค่เดียวเธอ
เดี๋ยวเราจะให้พี่โจ้ของเราเนี่ยเป็นต้นเสียงในการนับ
แค่เดียว
นี่นะ
ถอยหลังเคาน์ดาวน์กันหน่อย
เหลืออีก1 นาทีนะฮะ1 นาที 38 วิ36 35 34
ยังลูกนาทีกว่า
คิดหวังสิ่งใด
เดี๋ยวไปเจอกันตอน10 วิเลยนะกันนะฮะ ถึง50 วิแล้วครับผม เดี๋ยวมานับพร้อมกัน
เอาละฮะ
เพิ่มอยู่ในบ้านนะลูก
นี่นะฮะ
เต้นดีกว่าฮะ ไป
เชิญครับ
43 วิ42 41 40 39 38 37 36 35 34 33 32
เอา
เอาละครับ 30 วิสุดท้าย
31 30 30สุดท้ายครับ
พี่โจ้ฮะอยากให้พี่โจ้เป็นต้นเสียงในการเคาน์ดาวน์
ใกล้ถึงแล้วฮะ
ผมเริ่มตั้งแต่20เลยได้ไหมฮะได้เลยพี่
ได้เลย
นี่นะฮะ
19 18
ทุกคน
17
16
10 4
14
14
เฮ้ยมาเร็วกัน
เลยแล้วเลยแล้ว
7 6
6 5 4 3 2 1ยิงเลย
Happy New Year มีความสุขมากเจริญเจริญร่ำรวย
เย้ นี่เลยนะฮะเดี๋ยวไปพาไปดู นี่นะฮะอยู่ไหนนะ อยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนเหรอ อยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ โอเคนะฮะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะฮะสวัสดีครับเย้ทุกคนนะครับผมขอให้เจริญเจริญนะครับผม สวัสดีครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวยังไม่จบนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราจะจุดพลุกันนะครับนู่นนู่นพลุนู่นเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะขอใส่รองเท้าก่อน แป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวไปจุดกันเลยแป๊บนึงครับตอนนี้เหมือนมีกำลังแก่กันอยู่นะครับ นี่นะครับกำลังจุดไฟแช็กเลย เดี๋ยว รอยิงกันเลยนะครับผม
มา
โอเคเปิดประตูแล้วครับเปิดประตูแล้วตอนนี้
ตามมา ตามมา
เปิดประตูแล้วครับ พร้อมยัง พร้อมกันแล้วใช่ไหมครับผม หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับแล้วก็ฉลองครบรอบ100 sub นะครับผม แล้วก็ Happy New Year ทุกคนนะครับ โอเค
ป้อมยามพี่จุดข้างหน้าป้อมยามสิ
นี่ เอาจุดหน้าป้อมยามเฉย
รถเขาเดี๋ยวมันพุ่งไกลแค่ไหนไม่รู้
โอเคนะฮะเดี๋ยวไปหน้าป้อมยาม
เฮ้ยจุดพลุนิดนึงพี่หน้าป้อมหน่อย
เฮ้ย ลุ้นกันแล้วนะครับทุกคน
ผมเอาตรงนี้แล้วกันเนาะผมไม่รู้มันไกลแค่ไหนไง
นี่นะฮะ
เอาตรงนี้นะพี่นะ พร้อมไหม
โอเคพร้อมนะครับผม เดี๋ยวเราจะจุดแล้ว จุดแล้ว
มาแล้ว
เดี๋ยวรอดูนะ
กลัวมากเลยเตอ
นี่นะครับผม วุ้ย วู้ นี่นะครับผม นี่ นี่เลยนะครับผม ยังสวยครับผม
แรงจริงลุก
โว้ นี่นะ
มาแล้ว
เอ๊ก็หมดครบ10 ลูกแล้วนะครับผม
เฮ้
เฮ้ยสวยอ่ะ
Happy New Year ทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนั้นจบคลิปผม
ต้องเอาขึ้น โอ้ยดีไม่ยิงนู้นน่ะเห็นไหม
โอเคนะครับผม
บอกแล้วมันแรง
แล้วเจอกันนะครับ
ขอบคุณครับ